สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง CWM นะครับ ผมก็ตอบไม่ไหว แชทมาถามกันก็เยอะพอสมควร ก็ไม่เก่งอะไรนะครับ แต่ก็มาแนะนำก็ลองทำกันดูนะครับ การกระทำมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะจอดำได้ อันนี้ซึ่งผมก็ไม่รับประกันนะครับ อยู่ที่ตัวท่านเองครับ กดเข้าไปครับ โหลด CWM ที่ตรงรุ่นมาครับ แล้วก็แตกไฟล์ มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วก็หาที่เป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วแต่บางอันก็เป็น ARA ครับ แล้วก็โหลดแอปมาแตกเอา กด Mega เข้าไปครับ ผมโหลดใส่ Mega ไว้ครับ คือผมแตกไฟล์ไว้นะครับ นี่ครับจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ CWM ครับ Recovery IMG ครับ แตกไฟล์เสร็จก็กดออกไม่ต้องมายุ่งมันนะตรงนี้ แค่แตกไฟล์เฉย ก็ไม่ยากเลยนะ เข้ามาที่แอปนี้ครับ RASHR เนี่ยครับ โหลดจาก Play Store ได้ครับ เครื่องท่านลองรูดมาแล้วครับ นี่ครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ กดเข้าไป Recovery from ตัวนี้ครับ SD card อะไรเนี่ยครับ ตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็หาไฟล์ที่ CWM เรามาดาวน์โหลดมาครับ ผมอยู่ใน Mega ก็ผมก็เข้าที่ Mega ครับ ก็หา CWM CWM Star นี่ครับ กดเข้าไปครับ มันจะเป็นนี่ครับ กดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเจอตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วกด yes ครับ กด yes ไปทางขวาครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะเข้า CWM ติดตั้งเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็พอมันติดตั้ง CWM เสร็จครับ มันจะเข้าหน้า CWM ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องเราก็แนะนำให้ backup ROM ศูนย์ไว้นะครับ ก่อนที่เราจะโมมัน กันตาย กันพัง กันจอดำนะครับ เราจะสามารถ restore กลับมาใช้เครื่องได้นะครับผม ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับ พอแตกไฟล์มาเสร็จปุ๊บก็เข้าแอปนี้นะครับ กดเข้าตรงนี้ครับ Recovery นะครับ Recovery from SD card อะไร กด Meg ผมดูใน Mega ครับ กดเข้าไปครับ หาครับ หาไฟล์ที่เราครับ นี่ครับ img ครับ Recovery ครับ กด yes ไปครับ แค่นั้นเองครับ วิธีการลงง่ายๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ไม่จอดำ การกระทำมีความเสี่ยงนะครับ ควรมียาดมติดตัวไว้นะครับว่าเครื่องมันดับเปิดไม่ติดอะไรเงี้ยจะได้มียาดมไว้ดมกัน ไม่ต้องไปหาหมอนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าสบายครับ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ